สวัสดียามเช้านะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ หน้าบ้าน ของ น้อยทำสวนนะจ๊ะ นี่จ้ะต้นอ้อยนะจ๊ะ ดำเวียดนาม ดำไต้หวัน แล้วก็มีหยวนเจียงนะคะ น้อยได้ทำการตัด ลำเขาไปกินเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เขาก็จะแตกหน่อมาเยอะแยะเลยค่ะทุกคนนะคะ ดำเวียดนาม ดำไต้หวัน แล้วก็หยวนเจียง เป็นอ้อยพันธุ์เคี้ยวนะคะ อ้อยควัน อ้อยเคี้ยวนะคะ มีความนิ่มนุ่มของชานอ้อยนะคะ ไม่แข็งเนาะ เหมือนอ้อยคั้นน้ำนะคะ นี่เราก็สามารถเคี้ยวทานได้นะคะ ใครที่ ชอบทานอ้อยนะคะ ชอบเคี้ยวอ้อย ก็เป็น3สายพันธุ์ที่แนะนำนะคะ ให้ปลูกติดบ้านเอาไว้นะคะ สักกอสองกอ เพื่อที่จะ นำไว้เคี้ยวเป็นอาหารทานเล่นนะคะ เป็นของว่างนะคะ แล้วนี่ก็เป็น เข่งที่น้อยได้หมักดินเอาไว้นะคะ นานมากแล้วค่ะเนี่ยยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยนะคะทุกคน ก็มีหญ้าคาที่ ตัดแล้วก็นำมาคลุมเข่งคลุมดินเอาไว้นะคะ แทนฟางนะคะทุกคน อันนี้ก็สภาพก็เหมือนฟางมากเลยใช่ไหมคะ เข่งเป็นไซส์ รองจากไซส์ใหญ่สุดมานะคะทุกคน ไซส์ใหญ่ ก็ถือว่าใหญ่นะคะ น้อยก็เอามุ้งลวด มุ้งเขียวนะ มุ้งเขียว มุ้งฟ้านี่แหละ ที่เป็นตาข่ายอย่างนี้ นะคะ รองที่ก้นเข่งนะคะทุกคนเพื่อที่จะ ให้พวก ดินเศษดินเล็กๆ ปุ๋ยนะคะ ที่เป็นผงเล็กๆ ไม่ไหลหลุดออกไปนะคะ ส่วนในกระถางไซส์ใหญ่เช่นกันค่ะทุกคน นะคะ ก็จะเป็นกุหลาบนะคะ กุหลาบที่น้อยตอนเองนะจ๊ะ ตอนเองเนี่ยค่ะทุกคน ต้นใหญ่นะต้นใหญ่แล้วค่ะ ก็กะว่าจะตอนอีกนะคะทุกคน แต่ว่า รู้สึกว่ายังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เลยนะคะ ตอนนี้น้อยก็ ยุ่งกับการเปลี่ยนแปลง ในชีวิต ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงสิคะ การทำงานนะคะ การทำงานที่ เข้ามาช่วงนี้ก็ยุ่งๆพอสมควรนะคะ ก็จะมีน้องกิ้งกือและตัวใหญ่มากเลยค่ะ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนแผ่นดินของเรานะคะ ที่เราได้ทำการ ปรุงนะคะทำการ ปลูกแบบอินทรีย์นะคะ โดยมีการนำเอาเศษอาหาร พวกเปลือกผักเปลือกผลไม้นะคะมาฝังกลบนะคะมาหมักมาทำเป็นปุ๋ยเพื่อที่จะ ใส่ ต้นไม้นะคะ ให้เจริญเติบโตแทนปุ๋ยเคมีนะคะทุกคน ส่วนที่เห็นในกระมังครอบอยู่นี้ก็คือเปลือกกล้วยนะคะทุกคนเปลือกกล้วย เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ที่ น้อยขอมาจากร้าน ขายกล้วยแขกนะคะทุกคน นะ ได้มาเต็มกระมังเลยจ้ะ นี่นะ เรื่องก็มีอยู่ว่าวันที่ไปซื้อกล้วยแขกเขานะคะทุกคน แล้วก็ ลองขอเปลือกเขาเขาก็บอกเอาไปสินะคะ ไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวเอาไปทิ้ง ก็เลยบอกว่าจะเอามาทำปุ๋ย สรุปว่าเขาก็ให้มาถุงใหญ่เลย แล้วสรุปว่าน้อยก็ถือกระเป๋าสตางค์นะคะ ซึ่ง เป็นกระเป๋าที่ใช้สำหรับเวลาไปซื้อของไม่ได้มีบัตรประชาชนหรือบัตรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นกระเป๋า เล็กๆนะคะ ใส่เงิน400-500 600นะคะ เอาไว้ไปกิน ก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยนะคะ ก็หิ้วกล้วยแขกด้วยนะคะ ถุงกล้วยแขกแล้วก็ถุง เปลือกกล้วย สรุปว่า กระเป๋าสตางค์หล่นหายค่ะทุกคนประมาณ500กว่าบาทนะคะ ซึ่ง เปลือกกล้วยนี้ก็มีราคา500กว่าบาทนะคะทุกคน เฮ้ย ดวงกันจะเสียของนะคะทุกคน แล้วนี่ก็คือต้น peanut butter นะจ๊ะที่น้อยเพาะเมล็ดเอาไว้นะคะทุกคน นี่งอกออกมาแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะในกระถางแล้วก็ในถุงดำนะจ๊ะ ส่วนในกระถางนี้ก็จะเป็น อะไรล่ะ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ หน่อไม้ฝรั่งที่น้อยเพาะจากเมล็ดด้วยเช่นกัน ถ้านำไปลงดินหรือว่าไปโดนแดดนี่ก็จะแตกกอออกมาเยอะเช่นกันนะคะ แต่ว่าน้อยก็วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่า ไม่รู้จะไปปลูกตรงไหนเลยค่ะทุกคนนะคะ ดินก็หมดแล้วค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ในสวนก็เต็มไปด้วยต้นไม้นะคะ อันนี้ก็เป็น peanut butter นะคะ ดกมากค่ะทุกคน ลูกเล็กๆดกมากนะคะ สูงและสูง เนี่ยค่ะเขาจะเป็น ลูกแบบนี้ค่ะทุกคน นะคะเขียวๆพอสุกแล้วเขาก็จะออกเหลืองๆส้มๆสวยงามค่ะทุกคนสวย นะคะเนี่ยค่ะลูกเขาจะดกอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าน้อยใส่ปุ๋ยจากเศษอาหารในครัวเรือนค่ะทุกคน นี่นะคะจะ คุ้ยลงไปใน ล้อรถยนต์นะคะขุดๆแล้วก็แซะๆนะคะแล้วก็ กลบเศษอาหารลงไปนะคะทุกคนแล้วก็มีหญ้ามีใบไม้กลบด้านบนนะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตดีมากนะคะ สวยงามไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยค่ะทุกคน ปุ๋ยเศษอาหารในครัวเรือนเนี่ยสุดยอด มีแร่ธาตุอาหารครบนะคะ ตรงตามที่พืช ต้องการนะคะ เพราะว่ามนุษย์ของเรา กินหรือบริโภค สารอาหารชนิดใดเข้าไปพืชหรือสิ่งมีชีวิตก็ต้องการเช่นนั้นนะคะเช่นกันนะคะก็แร่ธาตุวิตามินต่างๆก็จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็เต็มไปด้วย เป็นเศษหญ้าเศษใบไม้นะคะที่ น้อยตัดแต่งนะคะกวาดมา สุมมาทับมาถมเอาไว้นะคะทุกคน อันนี้นั่งอยู่ที่หน้าบ้านเลยนะคะทุกคนไม่ได้ขยับไปไหนเลยค่ะ ตรงที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นบ่อ น้อยก็นำปลาช่อนมาปล่อยแล้วก็มีปลาทับทิมนะคะทุกคน มาปล่อย 2-3 ตัวนะคะลองดูนะลองดูซึ่งเขาก็โตดีมาก ซื้อมาประมาณ 1 นิ้วมือเรานี่นะคะความยาวประมาณ1นิ้วมือตอนนี้ก็ ยาวเป็นคืบแล้วค่ะทุกคนโตเร็วนะคะโตเร็วมาก แต่ว่าเลี้ยงไว้ก็ไม่รู้จะกล้ากินหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้มงคลนะคะทุกคนในกระถางสีดำนี่ก็คือชื่อว่าโจรกลับใจนะคะ ต้นนี้คุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมก็ได้ส่งมาให้น้อยปลูกนะคะเจริญเติบโตดีมากเลยค่ะคุณหน่อยค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่ ส่งมาให้นะคะขอบคุณในมิตรจิตมิตรใจที่มอบให้นะคะ น่ารักมากเลยคุณหน่อยขยันทำงานเก่งเป็นผู้หญิงแกร่งนะคะเป็นทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นทั้งคนทำสวนทำ ปลูก ไม้ยืนต้นไม้ประดับไม้มงคล นะคะทุกอย่างคุณหน่อยชอบปลูกมากแล้วก็ ตัดหญ้าถางหญ้าทำเองหมดเลยค่ะเก่งมากๆแกร่งมากๆเลยค่ะ นะชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณหน่อยเสมอนะคะ ต่อมาก็เป็นนี่ค่ะในล้อรถยนต์ตรงกลางนี่ก็จะเป็น ผักชีใบเลื่อยค่ะทุกคนนะคะเอาไว้ใส่ลาบอร่อยมากต้มแซ่บนะคะ นี่ก็ เป็น เดี๋ยวดูนะคะเป็นโหระพาค่ะทุกคนน้อยชำน้ำมาไว้ค่ะ ชำน้ำแตกรากดีจังค่ะทุกคน นี่ค่ะแล้วก็นำมาใส่ถุงดำ อันนี้ก็เป็น อะไรนะ ขึ้นช่ายค่ะทุกคนขึ้นช่ายก็น้อยก็ซื้อมาเช่นกันนะคะ ใส่ใน แกงจืดเสร็จแล้วก็เลยตัด ไปแช่น้ำนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวก็เป็นต้นก็ได้เก็บกินอีกนะคะทุกคน วันนี้ก็พามาดูสวนหน้าบ้านของน้อยทำสวนนะคะทุกคนสดชื่นไหมคะ นะก็ไปปลูก นะคะเพื่อสร้างบรรยากาศให้สดชื่นภายในบ้านของเรานะคะจะได้ไม่ต้องออกไปท่องเที่ยวที่อื่นหาความสดชื่นที่อื่นนะคะเรานำความสดชื่นมาไว้ที่บ้านเรานะคะทุกคน นะ คนในครอบครัวนะคะสมาชิก ลูก นะคะพ่อแม่ พี่น้องนะคะ จะได้สดชื่นไปกับเราด้วยนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูมาชมมาเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่ตัวเอง ตั้งใจแล้วก็มุ่งหวังนะคะประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสวัสดีค่ะ